เป็นตาแซ่บบ่ครับ สูตรฝีมือบ่าวดำเอง โอ้ตัวใหญ่ตอนใหญ่ครับมัน หอมผักกะเพราเจียวกระเทียมดีๆป๊าดโถ แซ่บๆครับแซ่บๆ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนำเด้อจ้า
พี่น้องทางต่างประเทศนำบ่มื้อนี้น้องวุ้นได้เมนูหยังครับแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องเฮาเป็นเมนู ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลาไหลครับตัวใหญ่ๆตอนใหญ่ๆ
เป็นยังไง
จากให้พี่ให้น้องเบิ่ง เต็มบ่วงอาญะเลยครับบาดนี้
ไม่ได้
พี่น้องผู้บ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องวุ้นว่าของแซ่บครับน้องวุ้นขอมาลายมือแล้วครับ จัดเป็นผัดเผ็ดเนาะผัดใส่ ใบกะเพราแหน่กระเทียมแหน่แซ่บๆกับน้องวุ้นสองคนครับมื้อนี้เพราะว่าอยู่ในเฮือนก็คือเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ยกินปลาไหลกินเอียนอยู่สองคนเนาะแซ่บๆแบบบ้านๆครับมื้อนี้ ว่าสิเอาข้าวเจ้ามาให้น้องวุ้นกินนำอยู่มื้อนี้ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าแล้วครับ เนาะ
จ้ะ
บ่หลายนะครับเพราะว่ามัน หิวข้าว <laughs> อ่าแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยซีมน้ำนัวกัน นัวดีบ่น้องวุ้น
เนื้อหลายเด้อพี่น้อง
อืม ตัวใหญ่แฮง น้องวุ้นยันหมดบ่ครับ
<laughs> จำแล้วจ้ะ
แกมผักแตงครับมื้อนี้ แซ่บบ่สูตรฝีมือพ่อดำ
แซ่บจ้ะ แต่เนื้อหลายแรง
อืม ผู้เพิ่นบ่กินน้องวุ้นกินเพื่อเด้อ
<coughs> เผื่ออยู่แล้วจ้ะ
บ่เผ็ดแห้งปานใดเนาะ
จ้ะ หวาน
แซ่บอยู่
หวานพอดี
ออกหวานๆบ่
จ้ะ
ผัดให้เบิ่งพร้อมครับมื้อนี้
เอาบ่ดำผัดให้เบิ่งนำบ่
แม่น
<coughs>
หรือข้าวเจ้าก็ได้ครับ หรือข้าวเหนียวก็ดี
ถ้าข้าวเจ้าร้อนร้อนแซ่บพอดีเลยเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆห้าตัวเนาะ
หึ
ตัวใหญ่ๆห้าตัวเลย
ห้าตัวยังได้เป็นถาด
ถาดใหญ่หนึ่ง
<coughs>
ต้มก็ต้มแล้วครับ มื้อนี้ลองผัดเผ็ดเบิ่ง อืม ใบกะเพรา
ผัดเผ็ดของมาหลาย หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว น้องวุ้นอยากหลายเดือนแล้ว
เมื่อยพ่อดำสิมีแต่ต้มให้น้องนุ่น เว้าเองเลยว่าสิเอาแบบผัดเผ็ด
เฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้องมันจั่งแซ่บเนาะ
จ้ะ
บรรยากาศทุ่งนาลมแรงบ่มื้อนี้
แห้งจ้ะ
กิน กินเพื่ออันพี่น้องผู้กักโตวนำเด้อน้องวุ้นเด้อ โควิดเพิ่นว่า
อื้อหือ
กักโต
ผู้กักตัวก็หลายอยู่ล่ะ
อืม กุ้งแดง อืม ไผบ่เคยกินต้องลองแม่นบ่
จ้ะ
บอกเพิ่นลองนะน้องวุ้น
มาลองเบิ่งพี่น้องมันแซ่บ <laughs> สิว่าแนวใด
<laughs> เป็นเมนูบ้านๆแต่ว่าแซ่บนี่สุดยอดเนาะ
จ้ะ
เอา เอฟ ซี มาแลกเอาอยู่
อือหือ
เอาเอา เค เอฟ ซี มาแลกเอาอยู่
บ่จ้ะ
โอ้บ่เอาอีก
อือ
มันแซ่บปานนั้นบ่
ก็ของมักแหม เบื่อ เอฟ ซี
อืม
<laughs> อืม
เพิ่นก็สิถามนำมื้อนี้ น้องวุ้นคือบ่ขายไข่เพิ่นว่า ขายอยู่
ขายจ้ะ
เอาได้พ่อดำกินเบิดปลาได้ครับ
ก็เนื้อมันหลายมันแห้นบ่ออก
<laughs> อืม พ่อดำมักครับ ผักกะเพรานี่ เนาะ
จ้ะ
มันหอมดี
หอมดี ลมก็เย็นเย็นเนาะพ่อดำเนาะ
อืม ตอนใหญ่ๆ พอดำติดเบิ่งประมาณโลกว่าครับมื้อ
อืม
ถ้ามันแซ่บมื้อใหม่พอดำเทศตุกินอีก
อืม
ตัวใหญ่ๆดูมันจะแข็งเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตัวใหญ่นี่มันสิแซ่บกว่าตัวน้อยคือเนื้อมันหลายเด้อน้องวุ้น
นั่นล่ะจ้ะ น้องวุ้นกำลังสิเว้า พ่อดำเว้าก่อน
อือ จัดหนักจัดเต็มสองคนมัน
มื้อนี้บ่เบิดบ่เมือบ่
อืม
น้องวุ้นว่าข้าวสิเบิดก่อน
<coughs> จิบข้าวน้อยอืมตัวใหญ่ๆเพื่อ เอฟ ซี เบิ่งให้เบิ่งคักๆเนื้อหวานจ่วยๆเลยบ่น้องวุ้น
จ้ะ มันก็บ่ได้เผ็ดหยังหลายเดะล่ะ น้องวุ้นว่า
แค่ซื้อซื้อบ่ผัดเผ็ดนะ
<coughs> น้องวุ้นก็ว่าอยู่ หรือเฮ็ดให้มันแดงซื่อซื่อ อือ ว่าแต่บักพริกหยังมันถูกน้ำมันคือแดงแนวนี้
เพิ่นบ่เห็นตอนพ่อดำเฮ็ดครับพริกแกงครับ
ก็ไม่บอก
เพิ่มสีสันเพิ่มความหอม
พ่อดำสิบอกสูตรพี่น้อง เอ้ย พ่อดำบอกสูตรพี่น้องแล้วแม่นบ่ ถ้าพี่น้องไปเฮ็ดตามเด้
แซ่บ
ว่าแล้ว
เบิ่งน้องวุ้นเนาะครับทั้งแซ่บเนาะ
จ้ะ ถ้าว่าเอาตอนใหญ่ใหญ่นะ มันสิแซ่บแรง
ตอนใหญ่ๆตัวใหญ่อืมมาลาดจักหน่อยมันอยากไหลลงไปทางน้องวุ้นเบิดครับอืมซ้อนสอง
ถ้าว่ามันบ่มีกระดูกนี่แซ่บเลย
หือ
ถ้าว่าบ่มีกระดูกน่ะแหม
มีอยู่กระดูกของบ่หลาย
น้องวุ้นบ่อยากให้มันมีหั้นเด้
ให้ได้สามีไปแล้ว
อุตส่าห์พ่อดำสิปาดเอาเนื้อมันออกมา มันแม่นแนวบ่
แม่นเนาะ
อืม
โอ้ยกินเบิดปานน้องวุ้นก่อนเพิ่นการแต่เว้าครับเป็นได
แซ่บจ้ะ
กินเพื่อแม่นกนำ <laughs> ตอนใหญ่ๆตัวใหญ่
คือว่ามันน่ารังเกียจ มันบ่แม่นเดะพี่น้อง
อืม
เขาบ่รู้จักของแซ่บบ่เนาะ
แม่นยอดปลาแม่นเอียนเพิ่นว่ายอดซีนนี่แม่นหมา
อืม
ยอดปลาแม่นเอียนทางเขาเบิดหลายปันและอิ่มนะ
ลุงก็ว่า ใส่ข้าวอีก
กินดีดอกบ่บัดนี้
อืม
ตัวบ่ใหญ่นี่ยำเลยครับดูมันนี่
บ่แข็งบ่
อืมอืมกวาดตอมมาหาน้องวุ้นตัวใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่เนาะ
ระหว่างตัวน้อยกับตัวใหญ่อันใดหลายกว่าหมู่พ่อดำ
ตัวใหญ่หลายกว่า
จริงจริงอยากกินตั้งแต่มื้อวานแล้ว
อืม จองในตอนใหญ่นี่
หึ
จองได้อยู่ตอนใหญ่ๆนี่ เอาซะ
อืม
ถ้าแม่นว่า มีพริกไทยอ่อนใส่นำโอ้ยแฮ่งบ่ได้เว้าน้องวุ้นเนี่ย
อืมมันสิเป็นแนวใด
มันสิหอมกว่านี้
อืมน้องวุ้นแบ่งให้ <laughs>
<laughs> แบ่งกันอีก อืม คันที่คันที่บ่กินดีดอกอันนี้เอาเมื่อก็บ่มีคนกินครับ <laughs> เราต้องกินให้เบิดแม่นบ่
จ้ะ
อืม เอาวุ้นเอาแซ่บๆครับ ฝากพี่ตอนน้อง
อือคือว่าสามพี
หือ
คือมีสองพี
แซ่บๆสองคน นั่นมีบ่
อืม
เมนูต้มเป็ดก็แซ่บครับเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าน้องวุ้นว่าแซ่บสุดนี่บ่สู้ผัดกะเพราว่าซั่น อืม ถอดถอดดูกอย่างเดียวแม่นบ่
จ้า
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งผลงานโลดแม่นบ่ อืมมะลิหยังอยู่นี่นี่
อืม
ตัวน้อยซิมเบิ่งครับ
เหลือแต่ตัวน้อยๆเด้อบัดนี้
อื้อหือ เนื้อก็พลอยๆเนาะ
จ้ะ
ปันกันคนละตอนครับนี่ แม่นบ่
อืออืออือ
ซอยกันแหน่ แซ่บ
นี่
หือ
ต้องพอดำเหลือ อืม แบ่งให้กิน
ผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันเนาะมื้อนี้
ของมันแซ่บ บอกนึกว่ายังสิมาลักตอนของวุ้น
<laughs> ตบท้ายครับผัดเผ็ด เล่มทางกระเทียมก่อน กระเทียมทอด กระเทียมผัด อืม เสร็จตับเลยบาดนี้เฮ็ดได้ขายไข่เลยแม่กินข้าวอิ่มแล้ว ไข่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  ไข่ละมี <coughs> ครับ ไข่ไก่นะครับเด้อยกมือดักคักมือเอิ้น <laughs> ไข่เป็ดครับน้องวุ่นขายคือเก่าเด้อพี่น้อง
จ้ะ
กินผัดเผ็ดเอียนก็ดี
ทักเพจเนาะพ่อดำเนาะ
ทักเพจอย่างเดียวได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะบ่ซั้นก็คอมเมนต์ไว้หรือว่าซั้นก็สะดวกโทรก็โทรเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าถิ่มเบอร์โทรไว้อยู่ เอามื้อนี้ก็รบกวนเวลาพี่น้องหลายแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็นกระเทียมแน่พริกแน่ครับ แซ่บๆใส่พริกแกงน้ำ นี่ ทอดผัดเจียวเข้ากันครับ เมนูผัดผัดเอียนผัดเผ็ดปลาไหล ครับผัดกะว่ามันหอมบัดเอาน้ำมาใส่ อืมแบบหอมเลย มื้อนี้สิผัดใส่ใบกะเพรานะครับ เบ่งไฟมันแห้งจักหน่อย ก็เอาปลาไหลลงครับ ตัวใหญ่ตอนนี้ใหญ่ <laughs> ให้มันอยากสุกอยู่เลยครับทอดจังปรุง เติมน้ำอีกก่อน ใส่น้ำเข้าไปให้มันสุกเร็ว อ่าผูกคุยยุยเลยครับ เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องเฮ็ดยาก นี่วางมันขัดเดี๋ยวเอาลงน้ำหลังครับใบกะเพรา โอ้ยปวดออกๆเลยครับปานนี้ จักหน่อยจังปรุงครับ เดี๋ยวมันจังหน่อยก็ได้ หลายเติบรถบ่ได้ว่าจักหน่อย โอ้จะหนักจะเต็มครับวันนี้กระทะใหญ่หนึ่ง ครับกาว่าพอดีมันเพิ่มนะครับเนาะก็สิปรุง รส ด้วยน้ำมันหอยกาเอาครับ กาเอาชีพเอา นี่ใส่ลายให้มันแซ่บ ผักฝาเขียว นะหอมเลยบันเพิ่มความแซ่บความนัว ด้วยผงชูรส ผงชูรสใส่เข้าไป นี่ เพิ่มความหอม โดยน้ำปลา <coughs> ที่ขาดไม่ได้ น้ำตาลจักหน่อยครับ อือมาเบิ้ง เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือใส่แต่ผักกะเพรา จบ ตัวนี้ไงตอนนี้ไง โอ้คือสิสุกเลยเนาะ <coughs> ขั้นตอนสุดท้ายครับขาดบ่ได้ใบกะเพราลง นี่ สุกเร็วอยู่เลยครับปลาไหลปลาไหลปลาเอียนนะครับตัวนี้ เมนูแซ่บๆไปพี่น้องแซ่บๆต้องกันบาน